ในที่สุดโกะขาวก็มาให้เราสุ่มเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับผมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่แบบว่าตัวละครใหม่มานะครับแต่เราปั้นไม่สุดไงเราก็จะแบบมาเชิงรีวิวแบบว่าอธิบายแล้วกันว่าตัวละครนี้ควรเอากี่ดาวและควรใส่ soul อะไรและควรทำอะไรบ้างยังไงนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนผมจะเอาคลิปของ live stream นะครับผมเพื่อเอามาลงใช่ไหมแต่ตอนนี้คือไม่เอาดีกว่ามันจะแบบว่าไม่เห็นอรรถรสใช่ไหมโอเคเรามาพูดใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมมาคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันว่าควรสุ่มไหมนะฮะหรือว่าไม่สุ่มแล้วมีผลอะไรไหมส่วนตัวถ้าณตอนนี้นะครับถ้าไม่สุ่มนะฮะมีผลมากๆนะครับผมซึ่งทีม speed เราจะด้อยกว่าเขาแน่ๆนะฮะถ้าใครไม่มีโกะขาวถือว่าแพ้เลยนะครับไม่ได้แบบแพ้ 100% อย่างนั้นนะครับผมแต่ถ้ามีโกะขาวมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นจะต่างกับเบียร์ตรงที่เขาสามารถ ulti ได้เลยใน turn แรกจริงไหมครับผมและอินแตงโมจะไปเพิ่มเกรดให้กับเคมบาจิแทนสำหรับคนที่มีอินแตงโมด้วยทำให้จิโกะขาวนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและเขาเป็นสายเสือขาวที่สามารถลงหอเสือขาวได้ด้วยเลยเอามาแบกเสือขาวได้อีกด้วยนะครับผมต่อให้มีเคมบาจิกับเบียคุยาแล้วแต่2ตัวนี้ไม่สามารถ ulti ใน turn แรกได้นะครับผมซึ่งถ้ามีตัวนี้ไปน่าจะอุ่นใจขึ้นนะฮะ และจิโกะนะครับสามารถเอาไปดัดแปลงเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับตัวละครตัวนี้นะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายครับผมเล่นง่ายเล่นได้ครับผมใช่เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าดีมากๆครับผมแล้วก็ควรทำนะฮะส่วนตัวนะครับควรทำกี่ดาวใช่ไหมทำ5ดาวดีไหมพี่ได้อุปกรณ์เลยส่วนตัวนะครับผมไอ้5ดาวเนี้ยผมไม่แนะนำคนสายฟรีคนสายเติมน้อยแล้วกันคนสายเติมหนักอะจัด5ดาวได้ครับ ทำไมถึงบอกว่าสายเติมน้อยกับสายฟรีไม่ให้เอาใช่ไหมครับผมเพราะว่าคือ skill ulti ของมันนะครับผมหลังจากที่ปลุกอาวุธนะเขาจะได้ buff แค่เมื่อ ulti ไปแล้ว turn ต่อไปเขาจะได้ skill combo เลยซึ่งมีแค่นั้นเว้ยทุกคนซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาไปใส่ตัวพวกเนลหรือว่าไปตัวละครอื่นน่าสนใจมากกว่าครับเพราะในการขึ้น5ดาวมันใช้ตั้ง160เศษนะครับมันใช้เยอะมากๆนะฮะมันต่างกับเอาเรา2ดาวขึ้น4ดาวใช้แค่120เศษเองครับมันเลยยากนิดนึงนะครับก็เปลืองทรัพยากรโดยสิ้นเชิงนะครับผมประมาณนั้นนะ และส่วนตัวนะครับผมถ้าใครรักจริงๆนะครับหรือเป็นสายฟรีเซดอแล้วรักตัวนี้จริงๆนะก็ต้องคำนวณอีกทีนึงว่าถ้าเรา5ดาวไปแล้วเราสามารถได้เนล4ดาวหรือเปล่าครับประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะมาใกล้ๆกับเนลแล้วครับผมแต่ก็ถือว่าห่างกันอยู่นะไม่ใกล้กันมากขนาดนั้นส่วนตัวก็แค่4ดาวก็พอแล้วครับเพราะว่าตัวมันก็เล่น4ดาวได้ก็โหดมากๆแล้วครับสำหรับตัวละครตัวอิจิโกะขาวนะฮะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปสมัยก่อนไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับอิจิโกะขาวนะครับเรื่องที่เขาสามารถติได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องการที่เป็น fury นะครับผมที่สามารถเริ่มเกมแล้วติได้เลยใช่คือเขาดีมากๆตัวนี้แหละครับผมเขาเป็นตัวละครที่สามารถดัดแปลงได้หลากหลายมากนะครับผมแล้วก็คือตอนปลุก4ดาวข้อดีของเขาคือจะมีทั้งเลือดไหลนะครับแล้วก็มีทั้งเพิ่ม fury เมื่อมีฝ่ายตรงข้ามขยับไม่ได้นะครับผมแล้วก็เพิ่ม fury ในการที่เริ่มเกมนะครับมันคือข้อดีของตัวละครตัวนี้เลยครับผม และ soul ที่ควรใส่ soul อะไรดี ส่วนตัวตอนนี้นะครับผมใส่ critical ดีที่สุดแล้วครับผมตอนนี้ใส่ soul critical ดีที่สุดนะครับผมให้เป็นที่1เลยนะครับตอนนี้ยังก็ critical ดีที่สุดนะฮะใช่ครับ soul ช่องที่3ใส่อะไรดี ส่วนตัวผมรู้สึกว่าใส่อะไรก็ได้ครับผมเกี่ยวกับ soul ช่องที่3นะใส่ใบใส่ damage อะไรได้หมดเลยครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะไม่ fix ตายตัวละกันครับผมแต่ผมแนะนำว่า fix แค่ soul ช่องที่2ก็พอครับผม และทำไมถึงผมบอกว่าอิจิโกะสามารถเล่นได้ meta ยาวๆเลย เพราะว่าข้อดีของอิจิโกะขาวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเซิร์ฟนอกอีกเซิร์ฟอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ก็คือหลังจากที่ทีม meta speed เริ่มน้อยลงใช่ไหมครับเขาจะหันไปเล่นทีมถึกกันทีมสถานะกัน ตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจครับเขาอาจจะเป็นสาย damage ในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ตอนนี้เขาเป็นสายแบบว่าสาย support สายสถานะซะมากกว่าแล้วครับผมซึ่ง soul ช่องที่2นะครับในอนาคตนะครับเขาจะนิยมใส่ soul ทองหักกันนะครับเพราะว่ามันจะช่วย buff ทีมได้ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเลือดไหลนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครนึงที่น่าสนใจมากๆทำไมถึงคนนิยมเล่นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้สามารถ ulti ได้เลยใน turn แรกครับทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เขาจะเล่นกันเยอะมากๆ เพราะว่ามันมีน้อยจริงๆนะครับที่อยู่สายเสือขาวและ ulti ได้ใน turn แรกนะฮะประมาณนั้น มาทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวว่าเซิร์ฟนอกเขาจะเล่นอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับผมมา มีคนใส่ปะวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะโอเคมีพอดีเลย เห็นไหมทุกคนเขาจะมีคนเล่นแบบแนวนี้แล้วครับผมอย่างเช่นอิจิโกะเอามาเป็นตัวที่เป็นเน้นแบบว่า buff ซะมากกว่าครับเห็นไหมใส่ soul ขนนกนะครับผมซึ่งผมแนะนำเลยว่ามันสามารถปั้นได้ยาวๆแน่นอนนะครับผมคุณเป็นตัวละครที่คุณควรเอาอย่างยิ่งครับผมเป็นตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรมีครับเพราะมันเล่นได้หลากหลายมากๆนะคะณตอนนี้คือมันเล่นได้หลากหลายจริงๆนะครับผมแต่อย่างว่านะครับผมถ้าเราใจไม่รักจริงๆก็ไม่เอาก็ได้ครับผมเพราะว่าเล่นเกมนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าอยากเล่นแบบสนุกสนานหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่ส่วนตัวถ้าเป็นผมนะครับเอาแน่นอนครับเพราะตัวละครนี้สามารถเล่นทั้ง meta ทีม speed หรือว่า meta ทีมสถานะ meta ทีมศึกสถานะได้หมดเลยครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับคล้ายๆกับปู่เลยครับผมเพราะว่าเขาสามารถยืนได้นานในเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับ และข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมคือคุณจะเอาไอโกะขาวเนี่ยไปเป็นทีมรองก็ได้ครับผมที่เนี่ยสามารถใส่เป็นตัวรองแบบผมอย่างเงี้ยคือผมจะเล่นทีมแบบ speed จ๋าๆใช่ไหมครับผมก็เลยเอาโกะไปใส่ตัวหลังสุดนะครับผมเพื่อจะเป็นการทำให้ติดเลือดไหลติดใบอะไรพวกนี้แหละ ไม่เป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเล่นได้เหมือนกันครับผมที่ไปเล่นทั้งทีมรองได้ด้วยเห็นไหมคือมันสามารถดัดแปลงได้หลายอย่างมากๆกับอิจิโกะขาวครับมันไม่ตายตัวเลยตัวละคือแบบมันไม่มีขอบเขตสำหรับตัวละครตัวนี้เลยก็ว่าได้ครับผมคือมันเป็นตัวละครที่แบบเปิดโลกมากๆครับเราควรมีอย่างยิ่งนะฮะโอเคคลิปก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมมารีวิวอิจิโกะขาวแบบคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมได้รับเพื่อเป็นกำลังใจทนคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมคือสำหรับคนนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมนะครับ ulti ได้บ่อยๆก็คือต้องมีตัวสถานะ4ตัวขึ้นไปครับผมโอเคนะ ulti จะได้เรื่อยๆเลยและก็ทำยังไงถึง ulti จะได้ใน turn แรกก็ต้องขึ้น4ดาวนะครับแค่นี้เลยครับผมไม่ตายตัวโอเคบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.
Fuck your squad.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.